ฮัลโหล เออน้องโบออกมาเอาผ้าเย็นนะลูกด้านหลัง
สวัสดีแม่ฟ้าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ มาพอดีเลยมาพอดีเลย วันนี้กองเชียร์หนาแน่น ทั้งที่ไม่ใช่เจ้าถิ่น <laughs> กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
แม่เราไปกินข้าวกินน้ำกันเถอะ
กองทัพงูเห่า
ก็ไม่ยังสัว
คุณเรียนมาแล้วคุณอีโบเป็นน้องโบเป็น
กินข้าวกัน กองเชียร์เติมพลังกัน
ก็ได้กินกุ้งแม่
นี่อย่างเนี้ยนี่ อันนี้ก็กินกับข้าวแซ่บเพื่อกันเนี่ย แมงกิสอน มีไก่มีหมู มีซูชิ มาถึงสนามแล้วนะครับตอนนี้ แต่ว่าบอลจะเตะ
เอาลิงมาเลี้ยงค่ะค่ะเลยนี่
15.30
เอาลิงหน่อยมาเลี้ยง
อันนี้ก็หาพักในร่มไปก่อน
ลิงตัวนี้เก็บ ลิงบ่ได้เลย
กินข้าวเอาแรง
ลิงตัวนี้เก็บลิงบ่ได้เลยลิงตัวนี้
อยู่นาเขาเล่นบอล เดี๋ยวก็ไปเล่นเบื้องรถแม่ลูก ไปเล่นรถไป
ลิง
อันนี้ตัวเล็กก็มา ยังฟู
ลิงเก็บแขนไปก็ไม่ได้
ไปหาหมอผู้เบียดเลยเขาเฮ็ดให้เศร้าเลยเดี๋ยวนี้ ก็หมออันนั้นแหมหมออยู่เกษตรก็หมออยู่อันที่เกียรติหมออัน นี่ยังบอกหมอสุธิดา เขาบำบัดให้ข้าวเดียวเท่านั้นละเศร้าเลยเดี๋ยวนี้
ดอกไว้ก่อนลงมา
ไปจับดึงให้ข้าวเดียวเดี๋ยว
มาตั้งแต่วันเสาร์อะพ่อ
เขาเจ็บ
เหรอ
โอ้ยกิน
หาการโฮมอีกแน่
ผมไปอยู่นู่น
ครับที่ไหนชุมพลเหรอ นี่ผมก็เพิ่งมาจากพยัคฆ์เหมือนกัน
ไปนอนมา2 คืน
ครับ เมื่อกี้ก็พาไปเที่ยวไอ งานไออะไรนะ งานทุเรียน ที่ศาลากลาง งานทุเรียนหมอน ศรีสะเกษภูเขาไฟ
กินโลด
เรานั่งตากแดดเลยใช่ไหม เรานั่งตากแดดกันเลยใช่ไหมกองเชียร์
กินหนักเลยนะกองเชียร์
เฮ้ยเดี๋ยวเราแดดไม่มีหลังคา
คนเราถึงแล้วห้อง
แล้วกลับวันไหนอะพ่อ
วันนี้เลยเดี๋ยวกลับเลยแล้วพ่อ
กลับเลยใช่ไหมจบ ผมกลับพรุ่งนี้
เหรอ ผมก็มา2 คืนแล้วอ่ะ คืนนี้คืนอะไร
พอดีลาพักร้อนไว้วันหนึ่งก็เลยกลับพรุ่งนี้พอดีต้องไปส่ง
อืมโดน
ไปส่งแม่ส่งลุงก่อน อันนี้กองเชียร์เพียบ <laughs> เมื่อกี้ไปหาที่มหาลัย
เหมือนกัน
พอดีเขาออกมาไม่ได้บอก
เหมือนกันเลยผมก็ไปวนนะ เข้าไปฝั่งนู้น
ไปเดี๋ยวเตรียมตัว วันนี้คิดว่าเป็นไงบ้างครับขอสัมภาษณ์ผู้สันทัดกรณีนะฮะ
แรกๆเราชนะนะ เลกนี้เราก็ต้องชนะอีก
ครับ
แต่เรามาเยือนบ้านเขาก็ต้องแบบหนักหน่อย
กว่าจะเอาชนะได้ แต่สุดท้ายเราก็ต้องชนะ
ใช่เราต้องชนะเราต้องดิ้นรนแล้วตอนเนี้ย
อ่ะมึงกับข้าวดูดในเตียงกลางกูแล้วมันเก็บเป็นเก็บเป็นเก็บที่นมมึงมันบูดละวะ
โอเคนะครับกองทัพก็เติมพลัง
มันนอน น้อยๆนึงมันหันมากับตื่นกันตอน
กองเชียร์ เติมพลังก่อน เดี๋ยว
เอาสารเข้ามาปลูกอะไรตัวจะเสีย
สาดอยู่นี่
ปูนี่เปียกมั้ง
หมดมันหมดมันมีหมดมันแดงสม
เดี๋ยวไปเอาน้ำ ให้มันปลิว
ดึงมัน
กัน แต่ว่ามันเปียกนะยังไม่เปียก
โอเคครับเดี๋ยวให้กองเชียร์เติมพลังกัน วันนี้นะฮะวันนี้เรามาเชียร์ สโมสรโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมุทรสาครนะครับซึ่งจะพบกับ โรงเรียนกีฬาศรีสะเกษนะฮะ วันนี้นะครับ
แสดงว่าเอามาถ่ายจริงกัน
เรามาเยือนครับ เล็กแรกศรีสะเกษไปเยือน โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมุทรสาคร แพ้มา2-1วันนี้เรามาเยือนว่ามาดูว่าเราจะ มาย้ำแค้นที่บ้านของศรีสะเกษหรือเปล่า นะฮะมาลุ้นกันนะครับ 15.30 น.วันที่ 2 กรกฎาคม 2566 โอเคนะครับเพื่อนสวัสดีครับ
จะไปดื้ออีกเก็บอีกได้นั่น จ้าใหญ่แต่มึง